ฮ่าขี้แตกเลย
ไอ้น้ำหวาน มึงไปขำมาเขาวะ
ปล่อยมันนะ
ปล่อยทำไมลักเสีย ยิงแม่งเลยทีเดียว
ใจเย็นใจเย็น
ครับเสีย
อยู่ด้วยกันต้องรักกัน
ครับครับ
เข้าใจไหม เอาละพอ
เสียไปเก็บมันมาจากไหนเนี่ย
หืม มาจากบ่อนไก่เห็นกำลังกิ้งยางกิ้งยางเออดูท่ากิ้งเซ็กซี่ดีเอามาเลี้ยงไว้
เออน่ารักดีน่ารักดี
<laughs> ถูกใจถูกใจ อยู่ด้วยกันรักกันนะนะไม่ต้องคุยเรื่องสาระแล้วเออแล้วเรื่องไอ้ที่ให้ติดตามเลยไอ้เต๋าอ่ะ
ครับครับ
คอยจับตาดูเรียบร้อยไหม
ก็ ก็เฮียครับขอเบิกสักค่าน้ำมันสักสามหมื่นได้ไหมครับ
ค่าน้ำมันอะไรต้องสามหมื่น
โอ้ไอ้เต๋าเนี่ยนะเขาขับรถเร็วเนี่ยขึ้นทางด่วนเนี่ยลงสายลงขวาตรงไปไปทั่วกรุงเทพสุดท้ายก็ไปลงที่สิงห์เลย
โอ้โหแค่สิงห์บุรีสามหมื่นเหรอฮะ
ไม่ใช่สิงห์บุรีสิงคโปร์
ไปถึงสิงคโปร์
เออ
เฮ้ยถ้าไปสิงคโปร์อีกเที่ยวอย่าลืมซื้อลอดช่องมาฝากนะ เฮ้ยน้ำแข็งไม่ต้องเอามาเดี๋ยวมันละลาย
อ๋อใช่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 ดีกว่า
ไปซื้อที่กรุงเทพนะ เอาไปไหนก็ไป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 
ครับครับครับ
เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีให้สามหมื่น
ได้ได้ได้เออ
ไม่ใช่ปัญหาหรอกไปไปไป เออ เถียงกันทั้งวัน น้ำหวาน
ครับ
ไม่มีใครแล้วนั่งใกล้ๆเสียสิ
อีกแล้วใช่ไหม
คนอื่นเขาก็รู้ว่า น่ากินทุกคำน่ากินทุกที่ ชื่นใจเสียจริงเว้ยแต่จะ